สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้เจอกันนะครับกับช่วงนาทีออมเงินสำหรับคนนะครับที่พลาดโอกาสช่วงที่ผ่านมานะครับมีพันธบัตรออมทรัพย์ที่ชื่อว่าเราไม่ทิ้งกันนะครับออกมาขายเพียงไม่กี่วันนะครับก็หมดเกลี้ยงไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับโอกาสดีๆมาอีกแล้วสำหรับคนที่หาจังหวะนะครับที่จะออมเงินเป็นพันธบัตรออมทรัพย์เหมือนกันนะครับเป็น wallet ของสบม.โดยนะครับมีราคาที่ถูกมากเลยหน่วยละหนึ่งบาทดังนั้นนะครับใครที่มีเงินน้อยๆก็สามารถออมได้เช่นเดียวกันกับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งถือว่าน่าสนใจมากถ้าเทียบกับอัตราเงินฝากทั่วๆไปนะครับ โดยพันธบัตรที่เปิดขายในรอบนี้นะครับวงเงินสองร้อยล้านบาทซึ่งถือว่าไม่เยอะเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะครับก็ต้องเตรียมตัวให้ดีเพราะมิฉะนั้นแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสนี้ไปได้นะครับผมเชื่อว่าเปิดขายเพียงไม่กี่วันก็จะหมดแน่ๆเลย โดยอายุพันธบัตรนะครับก็คือสามปีถึงจะขายคืนได้นะครับ สำหรับคนที่จะมีสิทธิ์ซื้อนะครับก็คือเป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับอายุที่ยังไม่ถึงยี่สิบปีต้องมีผู้ปกครองนะครับไปทำการเซ็นยินยอมด้วยนะครับโดยไปที่ธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาใดๆก็ได้ครับผม มาดูช่องทางกันหน่อยครับว่าเราสามารถซื้อพันธบัตรนี้ได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็คือต้องซื้อผ่านแอปนะครับที่มีชื่อว่าเป๋าตังเป็นแอปของธนาคารกรุงไทยนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ผมได้ทำคลิปนะครับการดาวน์โหลดแล้วก็การสมัครเข้าใช้งานไว้เรียบร้อยแล้ว ยังไงเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้นะครับที่อยู่ใต้คลิปเพื่อนๆสามารถไปเปิดดูได้นะครับ เมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดแอปมาแล้วใช่ไหมครับพอเข้าไปข้างในมันจะมีเมนูนะครับสำหรับการลงทะเบียนจะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับในวันที่สิบเก้ามิถุนายนนี้ ถ้าใครนะครับดาวน์โหลดแอปมาแล้วมีปัญหานะครับไม่สามารถเข้าใช้งานได้หรือว่าติดข้องปัญหาใดๆนะครับสามารถไปติดต่อได้นะครับถือมือถือไปเลยที่ธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาใกล้บ้านสาขาไหนๆก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆนะครับจะสามารถโทรไปได้นะครับที่ call center นะครับตามที่อยู่บนหน้าจอเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 นั่นเอง สำหรับการเปิดขายนะครับจะเริ่มขายวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับยาวไปถึง สิบสี่ สิงหาคมเลยแต่ถ้าวงเงินหมดก็ถือว่าหมดไปเลยนะครับดังนั้นเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็เตรียมตัวไว้ให้ดีถ้าพลาดโอกาสนี่ไม่ทันแน่นอนนะครับ พันธบัตรนี้นะครับออกมาเพื่อเน้นนะครับให้ประชาชนนะครับรักการออมดังนั้นมีเงินน้อยสามารถซื้อได้ไหมได้แน่นอนครับโดยนะครับสามารถซื้อตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทโอ้โหเป็นไปได้ไงเนี่ยมีเงินหนึ่งร้อยบาทก็สามารถออมได้แล้ว สามารถซื้อนะครับได้ไปถึงวงเงินนะครับ ห้าแสน บาทเลยนะครับใครมีน้อยก็ออมน้อยใครมีมากก็ออมมากนะครับผม โดยเขาจะทำการจ่ายดอกเบี้ยนะครับ ปีละ สอง ครั้ง ดังนั้นนะครับ อายุพันธบัตร สาม ปี ก็เท่ากับว่าจะได้รับดอกเบี้ยทั้งหมด หก ครั้งตลอดอายุพันธบัตรนั่นเอง เนื่องจากการเปิดขายพันธบัตรครั้งนี้นะครับ เน้นให้ผู้ใช้งานนะครับ สามารถทำการซื้อได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน ไม่ต้องเดินทางไปที่สาขา ไม่ต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นก็ไม่มีเรื่องของ bond book นะครับ จะไม่มีเล่มไม่มีอะไรให้เลย ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะรู้ว่าเราซื้อไปวันไหนซื้อเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถไปดูประวัติได้ผ่านแอปพลิเคชันง่ายๆนั่นเองนะครับผม อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่นำมาแชร์เพื่อนๆนะครับ กับนาทีการออมนะครับ เน้นแล้วก็สนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับ รักการออมจะได้มีเงินใช้จ่ายนะครับ เมื่อเวลาที่เราเกษียณแล้วนะครับ หรือว่าเวลาเกิดวิกฤตก็จะได้มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ